กลับมาช่วงนี้ครับเราฟังกาฬสินธุ์ไปครบถ้วนแล้วนะฮะ
ครับ อ่า
เราจะกลับมาฟังฝั่งของชัยนาทกันบ้างนะครับ
ซึ่งคะแนนตามอยู่สิบคะแนน
อ่าจะกดดันหรือเปล่า
นะครับ อืม
ต้องถามคนนี้ดูก่อนนะฮะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงคอนคุณพิสารพันวงราชสวัสดีครับคุณพิสาร
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนักใจไหมครับสิบคะแนน
ผมไม่หนักใจแล้วครับเพราะว่าความความพร้อมเรามีมากกว่าครับ
ทำไมฮะ
นี่ นี่
มีมากกว่า
นี่
ห้าแสนนี่ทำอะไรครับพี่
ก็จะไปใช้จัดซื้อเครื่องมือการออกกำลังกายให้กับทางชุมชนแล้วก็ทางหมู่บ้านที่ยังขาดแคลนอยู่นะฮะ
อืม อ๋
อ่าเครื่องออกกำลังกาย
อ
เป็นผลประโยชน์ให้กับทางชุมชนได้มากครับห้าแสนนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ก็ดีทำให้ประชาชนมีสุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง
ครับแล้วถ้าเกิดรั้วไม่มีเดี๋ยวผมไปยืมรั้วกาฬสินธุ์มาครับ
นะฮะ อ่าเดี๋ยวดูกันเราจะได้เห็นเครื่องออกกำลังกายหรือได้เห็นรั้วเอ
เออใช่ป่ะ
อ จะได้หรือไม่ได้ก็ต้องขึ้นกับน้องมิ้นนะครับมาเลยครับน้องมิ้นจากชัยนาทครับ
สุดท้าย เชิญครับ
มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา ใจ สะอื้น คิดยิ่งคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตา ขี้ริ้วขี้เร ไม่เรียมเรโสภา อยากมีผิวขาวเหมือนงาฉะไหนเกิดมาเป็นคนผิวดำ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาเชียร์ด้วยเนี่ยแม่แน่เลย
มาค่ะ ใช่ค่ะ
หน้าเหมือนเป๊ะเลยเนี่ย อ่า
เออเออเหมือนแม่แม่หนัก
ข้างๆข้างๆนั้นน้องชายใช่ไหมข้าง
คุณพ่อ
คุณพ่อนะฮะ
ๆแม่ นั่งดูลูกยิ้ม
แม่หนักใจไหมจ๊ะแม่
ไม่หนักใจค่ะ
เพราะอะไรจ๊ะ
มั่นใจในตัวลูกสาวค่ะ
แน่
มั่นใจในตัวลูก
เต็มที่เลยลูก
เออ
แม่ให้กำลังใจนะลูกนะ
เออ
อ่า
ไม่ต้องไปอั้นๆนะลูกนะไปเต็มที่เลยนะลูกนะ
เฮ้ยวันนี้มีอะไรจะพูดกับคนชัยนาทไหม
อ่า
วันนี้จะทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ให้ชัยนาทผิดหวังค่ะ
อ่า นะ โอเคเอาละ เอาละ
เอาเพลงอะไรมาครับน้องมิ้น
เมื่อกี้ก็
คำอวยพรจากผู้แพ้ค่ะ
อ้าว
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แต่แต่วันนี้ไม่แพ้ค่ะ
หมายถึงว่าหนูจะรับคำอวยพรจากเขา
เอาเคล็ดไงคะเอาเคล็ด
อ๋อเอาเคล็ดเอาเคล็ดอ๋อ
เอาเคล็ดเอาเคล็ด โอ้โถ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
คนสุดท้ายจากชัยนาทครับน้องมินครับเชิญ
เชิญครับ
ยามจะไกลหัวใจร้อนร้อนไม่อยากจากแต่จำจร ขอลาก่อนไม่ย้อนมา คืนอยู่ไปก็อับอายขายหน้า ขอฝากพรก่อนลา ในวันวิวาห์ของเธอ ขออวยพรตอนวันมงคล สิ่งใดดีจงช่วยดล สิ่งชั่วร้ายอย่าได้เจอ จากผู้แพ้ขออวยพรให้เธอ จงโชคดีนะเออ ขอให้เธอสมปอง ขอลาก่อนฝากพรก่อนลา แทนน้ำสังมา จากน้อง รับบทผู้แพ้ ได้แค่เป็นตัวสำรองเขายกป้ายห้ามปองสุดจะมองในกมล ยามจะไกลหัวใจร้อนร้อนสุดห่วงหาอาวรณ์ต้องจำจรเพราะเราจน ด้อยวาสนารักเลยมาลวงหล่นเฝ้ารักแท้ได้แค่ทน เพราะเราจนต้องจำจร
อ่าโอเค
เอาละครับ
จ้า
ครบถ้วนไปแล้วนะครับ มาพี่ต้นหอม
น้องมิ้นก็เป็นคนเสียงดีนะคะ แต่ว่าพี่นิดนึงเวลาที่น้องมิ้นร้องเสียงสูง พี่จะเหมือนได้ยินความไม่แข็งแรงของเสียงนิดนึง
อืม
อืม
เหมือนอีกนิดนึงอ่ะอาจจะต้องเสริมเรื่องของการออกกำลังกายเพิ่มอีกนิดนึงน่าจะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวเพราะว่าพื้นฐานเสียงเนี่ยเป็นคนเสียงดีอยู่แล้วนะคะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เรื่องของ
อืม
acting เล่นหูเล่นตาพี่ว่าโอเค
อืม
แต่เพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงของผู้แพ้ เมื่อมันแพ้แล้วเนี่ยอยากเห็นความเจ็บปวดทุรนทุรายกว่านี้อีก
อืม
ลองใส่อารมณ์ความเจ็บปวดของผู้แพ้
อืม
อืม
ความน่าสงสาร
ทุรนทุรายเลย
ความน่าสงสารของผู้แพ้
อ่า อ่าฮะ
นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ ที่เหลือโอเคดีหมดเลยค่ะ แล้วก็พี่เพิ่มคะแนนให้กับหมวกเหลืองๆนั่นด้วย พี่ชอบแฟชั่นหมวกว่ายน้ำของหนูค่ะ
อ้าวพี่น้ำ
อารมณ์เพลงดีครับนะครับแล้วก็เลือกเลือกเพลงที่ที่เพราะนะครับผมแล้ว
อืม
อืม
ก็แต่ก็เหมือนกันอ่ะเหมือนที่บอกว่าบางประโยคตอนช่วงท้ายประโยคบางครั้งมันดูแผ่วไปนิดนึงใช่ประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
ลมมันหมดหรือเปล่า อ่า
แต่ว่าเรื่องอารมณ์อะไรทุกอย่างเนี่ยแววตรงแววตาก็โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
อ่ะโอเคครับ
ครับอ่าโอเค พี่ตั๊กครับ
ครับพี่ตั๊กมีอะไร
เอ่ออย่างที่
มีข้อติชมเยอะเหรอ
น้องต้นหอมพูดหรือว่าน้องน้ำพูดเนี่ยเราเข้าใจในที่เขาพูดนั่นก็คือในมันอยู่ท่อนหนึ่งที่หนูใช้เสียงหลบ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเสียงหลบของหนูเนี่ยมันไม่ชัด ถ้าเกิดเราจะร้องเสียงหลบอะค่ะมันก็ต้องให้เราฟังให้คนฟังเขาให้ให้ให้รู้ด้วยให้ชัดด้วยว่าเออ
เลยไม่รู้ว่าร้องอะไรใช่ไหมตอนนั้น
ให้ร้องอะไรแต่เมื่อกี้พี่ตั๊กก็ตั้งใจฟังอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันมันก็ฟังไม่ชัดจริงๆอาจจะด้วยด้วยลมหมดก่อน
อ่า
ต้องไปฝึกการหายใจดีๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะพี่ตั๊กขอบอกเลยว่าวันนี้หนูเนี่ยร้องออกมาได้เต็มเสียงนะคะขึ้นมานี่คือเต็มเสียงพี่ตั๊กชอบมากๆเลยนะคะแล้วนี้เนี่ยการแต่งตัวอะไรก็พี่ตั๊กว่าหนูแต่งตัวได้โดดเด่นกระแทกสายตาดีนะคะพี่ตั๊กชอบมากๆเลยนะคะ
อืม
เอามาพี่ไก่
เท่าที่พี่ฟังเนี่ย มันเรื่องของอารมณ์อาจจะยังยังไม่ถึงอารมณ์เท่าที่ควรนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่เลยนะอาจจะต้องแบบพุ่งอารมณ์มากกว่านี้อะไรเงี้ยในในความเป็นผู้แพ้ให้เรารู้สึกน่าสงสารมากกว่านี้การร้องเนี่ยนะฮะถ้าสิบคะแนนอาจจะหายไปหน่อยนึงอาจจะไม่เยอะนะครับแต่สิ่งที่อยากจะชมเชยน้องมิ้นก็คือวันนี้น้องมิ้นถือว่าร้องเพลงได้มีรสชาติทีเดียวอ่า
อ๋อเหรอ อืม เออ
ลือเชียงกออูบีอูโซ
อูบีอูโซ
เอาไปพูดกับภรรยาได้นะฮะโอ้วันนี้เธออูบีอูโซมากเลยอ่ะ
ได้แปลว่าอะไร แปลว่าช่างจัดจ้านเหลือเกิน
หอเจี๊ย
ย่า
ก็ขออวยพรให้น้องมิ้นนะวันนี้เป็นรอบตัดเชือกแล้วเป็นรอบสำคัญนะครับระหว่างน้องมิ้นกับน้องไวโอลินนะครับจะต้องมีคนหนึ่งอยู่กับเราเพื่อไปรอบชิงนะครับคนไหนที่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าคุณไม่รู้จักคำว่าแพ้คุณจะรู้จักคำว่าชนะได้อย่างไร
โอ้ ครับ ครับ อืม อ่ะ หยุดเลยครับ ดังคำภาษาจีนที่ว่า
ลือเตี่ยอ่อยปักซูลือเตี่ยอ่อยปักเอีย
เงี้ย
เท่านี้แหละครับ
อ่ะพี่ชม
จริงๆแล้วน้องมิ้นไม่ได้หายใจผิด เพียงแต่ว่าตอนที่ขึ้นเสียงสูงเนี่ยไม่ควบคุมความดังเบา
โม
คือไปแผ่วตั้งใจแผ่วเอง
เหรอ
อ่าแล้วปลายเสียงร้องให้ดังขึ้น เพื่อที่จะควบคุมให้เสียงเนี่ยมันไม่แตกต่างกันมาก ลองดู
เหรอ
ขอลาก่อนฝากพรก่อนลา
อ่า ก่อนลา ตรงเนี้ยนะฮะให้ดันเสียงขึ้นมา
อืม
คือเท่าที่สังเกตคือไม่ได้เกิดจากหายใจไม่พอ เพราะว่าน้องเขาร้องได้ทั้งเพลงไม่มีอาการของการหอบ
อืม
เพียงแต่ว่าเป็นทัศนคติของการร้องคือเหมือนกับว่าตั้งใจที่จะให้มันมัน drop ลงไปเป็นเสน่ห์ใช่นึกว่าเป็นเสน่ห์แต่จริง
ดีไซน์เขาเป็นอย่างนั้น อ่า
ๆ แล้วเนี่ยมันทำให้เวลาเราฟังมันได้ยินน้อย อันนี้คือเรื่อง
แบบไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เตะ
ยังไงครับไม่
เพราะว่าไอ้ตอนเนี้ยคือว่าไอ้ตอนเนี้ยคือมันมาร้องเอาท่อนนี้เลยไงแต่ตอนที่เขาร้องจริงๆเขาร้องตั้งแต่ต้นเพลงมาเพราะฉะนั้นลมมันหมดได้นะคะเพราะตอนที่หนูร้องจริงๆไอ้คำว่าลาหนูหลบจนเพี้ยนเลยดิฉันไม่เห็นด้วยกับคุณ
ทำไมฮะ เออ อ่า เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เรียนแบบรายการอะไรป่ะเนี่ย
เออคุณคุณจะมาตีกันต่อหน้าผมเนี่ย
ไป เอากระเป๋าลากไปโหวตออกแล้ว
ไม่มีไม่มีโหวตกรรมการออกครับ
ไม่ออกเขาไม่มีเหรอ
ห้ามครับห้ามเด็ดขาดถ้ามีการโหวตผมโดนออกคนแรกนะครับ
จากการสังเกตต้องบอกว่าเขาขึ้นวรรคแรกเรารู้สึกได้เลยว่าแข็งแรง ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นปลายเสียงเนี่ยเป็นเรื่องของนิสัยการร้อง
จะไปหลบเอาเอง เออ
นะครับปรับได้วิธีปรับปรับแบบ
อุ้ยยอมรับยอมรับอืม
เพราะงั้นการร้องเพลงเนี่ยต้องพยายามรักษาคำไม่ให้เสียงมันแตกต่างหรือวูบวาบจน
เป็นสไตล์แบบลิเกป่ะ
อืม
เกินไป
อืม
นะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกที่แนะนำเรื่องที่สองก็คือว่าเนื้อเยอะไปนิดนึง
อืม
พี่
เนื้อเยอะไปนิดนึงคืออะไร
เนื้อเยอะคืออะไร
เนื้อเยอะไม่ใช่เนื้อเสียงนะเนื้อน้องอ่ะ
เฮ้ยก็แข่งร้องเพลงไม่เกี่ยว
ไม่
เออเขาไม่ได้
หรอก
เปล่า
เดือดร้อนเดือดร้อนเดือดร้อน
ประกวดนางแบบ
บ้าป๊อปแคนารี่บาบาตัว
ไม่เห็นด้วย
ผมไม่เห็นด้วยในเรื่องของการอ้วนคนอ้วนดูดีเยอะแยะไป
ขอบใจมากไอ้น้อง
เมื่อกี้พี่ให้ผมอยู่ผมให้พี่
โอเคดีมาก
กลัวไม่ได้อยู่ไง ต้องสอพรก่อน
นี่เลียเห็นเห็นเลย
ไม่ใช่เพียงแต่ว่าตัวน้องเนี่ยเท่าที่ดูคือหน้าตาก็สวยเสียงก็สวย
อ่า
อ่า
การร้องก็ค่อนข้างถึงถือว่าดีนะครับ
เออ อ่
อ่า
เพราะงั้นถ้าปรับให้บุคลิกภาพดูยิ่งสวยไปด้วย
า
นะ
น่าจะทำให้ดีขึ้นนะครับ
อ่
อืม
นะครับ
า
ก็เท่านี้แหละครับ
โอเค
ขอบคุณครับ ก็เหลือแต่เรื่องราวของคะแนนแล้วนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกาฬสินธุ์นำอยู่สิบคะแนน
สิบคะแนนนะฮะแต่ตอนนี้
ร้องครบถ้วนไปแล้ว
ใช่แล้วช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันนะครับว่าใครจะได้เข้ารอบต่อไป
ครับ ไปชิงชนะเลิศครับช่วงหน้าครับ
ครับ